เพื่อนๆสวัสดีนะครับ พี่นอสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
วันนี้พี่หนุ่มพี่นอนะครับ ไปแอบจิกคำถามอันหนึ่งมานะครับ อันนี้เลยด้านด้านบนนะครับ เป็นคำถามในพันทิปพี่นอ
ครับ
น้องคนนี้ถามว่าเขาได้งานใหม่นะ แล้วก็กำลังจะไปลาออกจากที่ปัจจุบันนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วมีข้อเสนอใหม่จากที่ปัจจุบันนี้ให้เลยนะครับ
อืม
ภาษา เอช อาร์ เขาเรียกว่า Counter Offer นะครับ
อืม
ได้ทั้งเงินเดือนใหม่
ครับ
เพิ่มขึ้นจากเดิมด้วยนะครับ
ฮะ
จะทำยังไงดี จะเอาข้อเสนอจากที่ปัจจุบันหรือว่าจะไปที่ใหม่ดี
อืม
น้องคนนี้ตัดสินใจไม่ถูกครับพี่นอ
อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่าพี่หนุ่มพี่นอเอาข้อคิดอะไรมาฝากจะไปที่ใหม่หรือจะอยู่ที่เดิมดีตัดสินใจยังไงเดี๋ยวรอฟังนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเพื่อนๆน้องๆที่เพิ่งเคยกดเข้ามาดู
อ่า
channel พี่หนุ่มพี่นอเป็นครั้งแรกนะครับ channel The Hunter เรารู้คุณรู้ของเราเนี่ยเป็นที่ที่รวบรวมสาระเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานการหางานการทำ
อืม
resume แบบครบวงจรเลย
ครับ
นะครับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe นะครับช่วยกด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มพี่นอด้วยครับ
เพื่อนๆครับ ก่อนที่เราจะมาหาคำตอบว่าเราควรรับ Counter Offer หรือไม่ควรรับนะครับพี่นอครับ
อืม
วันนี้พี่หนุ่มพี่นอมี สาม เทคนิควิธีคิดนะครับ
อืม
จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยหาคำตอบให้ตัวเองได้อย่างดีที่สุดเลยพี่นอนะครับ
อืม ครับ
วิธีคิดข้อแรกนะครับ เพื่อนๆต้องคิดย้อนกลับเลยพี่นอ
อืม
หาถึงสาเหตุว่าทำไมเราเนี่ยถึงตัดสินใจไปหางานใหม่ณตอนนั้นพี่นอ
อ๋อจริงเลยพี่หนุ่มเพราะว่าหลายๆครั้งนะ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยพอแบบรู้สึกไม่ happy กับที่ทำงานอยากจะย้ายงานใหม่เนี่ย
ครับ
มันมีหลากหลายสาเหตุมากเลย
อืม
บางคนเนี่ยก็อยากจะแบบเอ่อได้งานที่มัน challenge มากขึ้นนะครับบางคนก็อยากจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมอยากจะเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานบางคนก็อยากจะเติบโตในสายงานอยากจะเป็นหัวหน้างานหรืออยากจะออกไปหางานใหม่แต่บางคนนะพี่หนุ่ม
อ่าครับ ครับ ถูกต้อง ทำไมพี่นอ
แค่งอนกับหัวหน้าก็อยากย้ายงานเหมือนกันนะ
เออแค่งอนใช่ไหมรู้สึกว่าหัวหน้าเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของเราเลยเนาะก็รู้สึกว่าเอาวะ
เออ เออ
ไปหางานใหม่ดีกว่านะครับ
ครับ
พอคราวนี้เรานึกย้อนกลับได้แล้วพี่นอว่าสาเหตุคืออะไร แต่ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าอย่าโกหกตัวเอง
อ่า
ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าสาเหตุที่แท้จริงของเราเนี่ยมันคืออะไร
อ่าแล้วอย่าเพิ่งเอาเรื่องเงินมารวมนะ
ถูกต้อง
เราคุยถึงสาเหตุจริงๆที่เราอยากย้ายก่อนเพราะเข้าใจแหละว่าย้ายงานแต่ละครั้งก็อยากจะได้เงินเพิ่ม
ถูกต้องนะครับแล้วทุกคนเลยพี่หนออยากได้เงินเพิ่มอยู่แล้วนะครับ
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดเรื่องเงินทิ้งไปก่อน
อืม ครับ
นะครับ คราวนี้พอทราบสาเหตุจริง
อืม
ๆ แล้วนะพี่หนอว่าเป็นเพราะอะไร เรามาดูว่าที่ใหม่เนี่ยพี่หนอครับ
ครับ
เขาตอบโจทย์ได้ไหม
อืม
เขาสามารถให้งานที่ challenge กว่าได้หรือเปล่า
ครับ
เขาสามารถให้ตำแหน่งที่เราเป็นผู้นำทีมได้ไหมนะครับ
อืม
หรือว่าหัวหน้าใหม่เนี่ยโอ้ดูดีจังเลย ดูเห็นคุณค่าของเราเนาะนะครับ
ฮะ
แล้วก็ได้เงินเพิ่มด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเราลองเอาเนี่ย offer ที่ใหม่นะครับ มาเปรียบเทียบกับ Counter Offer ดู
อืม
นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่า Counter Offer เนี่ยหลายๆ คนนะครับเพื่อนๆครับ มันเป็นลักษณะว่าได้เงินเดือนเพิ่ม
ครับ
แต่ว่างานเหมือนเดิม
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ หรืออันที่สองเงินเดือนเพิ่มนะครับ
อืม
สัญญาว่าจะให้ตำแหน่งใหม่
อ่า คือยังไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าอยู่ต่อก็อาจได้เดี๋ยวปีหน้าละกัน
อ่า
เดี๋ยวจะโปรโมทให้เดี๋ยวจะให้นะครับ
ปีหน้านะ นะครับ แค่สัญญาไว้เฉยๆเนาะ
อ่า
อาจจะเป็นเพียงแค่ลมปากก็ได้นะนะครับ
ครับ
หรืออันสุดท้ายเนี่ยเขาให้เงินเดือนเพิ่ม
อืม
แล้วก็มั่นเหมาะเลย อีก สาม เดือนขึ้นตำแหน่งเลยอ่านะครับ
อืม
เราต้องมาดูว่าไอ้ counter offer ที่มาเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ครับ
นะครับ สุดท้ายพี่หนุ่มพี่นอมมีสถิติมาบอก
อืม
น่าสนใจมาก
สถิตินี้ไม่ได้มี research อะไรนะครับ เอาจากประสบการณ์ตัวเองประสบการณ์ที่ผ่านมาล้วนๆเลยพี่หนุ่ม
ถูกต้องนะครับ
เอาแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ของ candidate ที่พี่หนุ่มพี่นอรู้จักเนี่ยที่เขาตัดสินใจ take counter offer เนี่ย
อ่า
อีกไม่เกิน หก เดือน หางานเหมือนเดิม
อ่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ สถิตินี้น่าสนใจ
อ่า
คราวนี้เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วว่า อ้าว พูดมาตั้งเยอะเนี่ยพี่หนุ่มพี่นอเห็นว่ายังไงควรรับ
เออ เออ
Counter Offer หรือไม่ควรรับ ในมุมพี่หนุ่มนะ พี่หนุ่มตอบได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับว่าเราไม่ควรรับ
อืม
Counter Offer นะครับเพราะว่าต้องบอกเพื่อนๆว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสาเหตุของการที่เราจะลาออกตอนที่แรกเนี่ย
อืม ครับ
มันคืออะไรนะครับ
อืม
หลายคนเนี่ยบอกว่าที่ทำงานระบบไม่ดีนะครับ
อืม
งานเราก็ไม่ชัดเจนไม่มี
อืม
career path ที่ชัดเจน ไม่รู้จะเติบโตหรือเปล่านะครับ
ครับ
ถ้าเพื่อนๆรับเงินเดือนที่สูงขึ้นเงินเดือนใหม่
อืม
แต่เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเจอกับสิ่งเดิมๆนะครับ
ใช่
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอย่างเงี้ยครับ แต่รู้สึกว่าพอได้เงินมาปุ๊บเฮ้ย
ลืม
แอบลืมไปชั่วคราว
ลืมเหตุผลแรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่นะครับ คือถ้าเรารับ Counter Offer ด้วยสาเหตุแบบนี้นะ มันก็จะกลับไปที่สถิติเดิมคือว่าอีกไม่เท่าไหร่พี่นอเราก็จะเริ่มหางานใหม่
ครับ อืมใช่เลย
อืมนะครับ คราวนี้ต้องถามว่าแล้วบางคนเนี่ยพี่นอลังเลมาก เพราะก็รู้สึกว่านายเขาสัญญาว่าจะให้นะครับ
อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยก็มีให้แน่ ๆแล้ว
ครับ
นะครับ แบบนี้ทำยังไงดีพี่นอ
บางทีอย่างนี้ก็ต้องคิดนะครับอยู่มาตั้งนานไม่คิดจะโปรโมท
เออ <laughs> พอจะไปใช่ไหมขาดเราไม่ได้เลย
<laughs> พอจะไปเนี่ย ขาดไม่ได้ขึ้นมาทันทีเพราะว่าถ้าเกิดเขาเห็นคุณค่าเราแต่แรกเนี่ยมันไม่ต้องรอเราลาออกหรอกพี่หนุ่ม
เออ นะครับ
ใช่ไหมครับ
และสถิติอีกอันน่าสนใจพี่นอครับ
อืม
ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าบางทีหัวหน้าที่เขารั้งเราไว้อะ
<laughs>
พอถึงเวลาเขาไปอะเขาไปก่อนเราเลยนะ
ไปก่อนเราอีกหัวหน้าบอกเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยโปรโมทแน่นอนอีกหกเดือนไปแล้ว
เออ ใครไป
<laughs> หัวหน้าย้ายงานก่อน
หัวหน้า เออนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาคิดจะรั้งนะครับ บางทีเขาก็รั้งแหละตามตามหน้าที่
ครับ
แต่ตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปอ่ะมันคือเรานะครับถ้ามันตอบโจทย์ทุกอย่าง
ใช่
ทั้งสาเหตุที่จะต้องทำนะครับ เงินเดือนที่เราจะต้องได้แบบนี้ตัดสินใจได้เลยครับเพื่อนๆ
อืม